ตำบลอื่นเราไป มันก็ไกลเนาะ
คิดว่าจะได้สักเท่าไหร่ครับ
ได้ไหมสิบกระสอบนี่ฉันว่านี่ที่เขาซุกๆนี่
อืม
ทางนู้นมันก็ไม่ออกมันตายนี่ไปนู่นไปนู่นก็ไม่มีตายหมดนู่นมีแต่ยา แต่ปีนี้มันได้จักถึงสิบกระสอบปั่นไม่ดอกคุณน่ะ
ที่ไปดูมาเหรอคะ ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ข้าวออกรวงได้
รวงยังไง
แต่
ขอถ่ายไปลงหน่อยได้ไหม
ไม่มีน้ำนม
อันนี้ถ้ารวมหมดนี่นะจะสามหมื่น
ก็คือพื้นที่ตาพระยาที่ตัวผู้ใหญ่เองได้มีโอกาสนั่งเครื่องฝนหลวงวันนี้
ครับ
ครับถ้าประมาณการแล้วสักกี่หมื่นไร่ครับ
ประมาณการแล้วน่าจะอยู่ประมาณสักสามหมื่นนี่แหละที่นั่งเครื่อง
นี่คือความ
ที่จะเสียหายเหรอ
ครับ
ในหน่วยบริการฝนหลวงจังหวัดสระแก้วนะครับก็ จะติดตามดูนะครับตามที่ทางกรมฝนหลวงได้มีนโยบาย แต่ว่าถ้าหากว่าแนวโน้มการของสภาพอากาศเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิบัติการฝนหลวงได้แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะปิดหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงทันทีปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือเนี่ยก็ ประสบผลสำเร็จไปด้วยดีแต่ก็ยังมีอำเภอตาพระยาอำเภอเดียวเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ดอนนะครับก็ประสบปัญหาตรงนี้นะครับในเรื่องของน้ำไม่เพียงพอทั้งในเรื่องของการกระจายตัวของฝนและก็ลักษณะของพื้นที่เองนะครับอยากให้เรา ดูช่วยเหลือนะครับในในปีต่อไปว่า ไม่อยากให้เป็นเช่นนี้อีกนะครับ
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระแล้วก็นิทรรศการอื่นๆของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวง ราชการของจังหวัดสระแก้ว อาสาสมัครฝนหลวงนักเรียน และประชาชนชาวจังหวัดสระแก้วที่ได้มาที่ขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากให้แก่
การทำบัญชีครัวเรือนบัญชีต้นทุน นะคะ รวม สองพันสองร้อยสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ มิลลิเมตรนะคะเป็นข้อมูลส่วนราชการต่าง
รายรับเข้ามาน้ำมันก็จะเหมือนนมสดค่ะ
สถาบันตำรวจสถาบันการศึกษา
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายรอบตัวเหมือนของคนเราเนี่ยค่ะ
และองค์กรเอกชน
ถ้าเราเปิดผ้าเพียงพอของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้น
โดย